คลิปนี้พลีชีพสุดๆคลอดลูกมากี่เดือนแล้วคะ รอบเอวยังค้างกันอยู่ที่เท่าไหร่คะแม่ๆคลอดมาแล้วแต่เหมือนยังไม่คลอดงงมาก แต่ซอสมีตัวช่วยที่ทำให้เอวสับแบบสับจริงไม่สับสน แค่ใส่กางเกงโกงหุ่นของ Goslim นะคะ เก็บหุ่นหลังคลอดได้เป๊ะมาก วัดให้ดูเลยค่ะ ก่อนใส่เอว41 พอใส่ปุ๊บเหลือ 35 พี่สาวปังมากคือที่แล้วที่เห็นกระชับเข้ารูปแบบนี้นะคะผ้าระบายอากาศได้ดีเลย ใส่สบายไม่อึดอัดเก็บได้หมดทั้งท้องหน้าท้องบนท้องล่าง เก็บเนื้อปีกหลังเก็บเนื้อใต้ราวนมสร้าง LS เก็บห่วงยางด้านข้างได้เนียนกริบกระชับสะโพกแล้วก็ช่วยให้ต้นขากระชับขึ้นด้วย ขา firm ขึ้นไม่ย้วยดูเพรียวขึ้นเยอะเลย match ได้หลายลุคมากเลยนะคะ จะใส่แทนกางเกงเอวสูงก็สวยเป๊ะ ใส่กับเสื้อ oversize ก็สบายสุดๆ หรือจะใส่ออกกำลังกายก็ยืดหยุ่นได้ดีมากไม่อึดอัดเลย เป็นคุณแม่ไม่จำเป็นต้องโทรมนะคะ ลุกขึ้นมาแต่งตัวกันค่ะ ตัวช่วยที่ทำให้เอวสับก็มีแล้ว มันมั่นไปเลยค่ะ กางเกงเก็บพุง Goslim ของแท้ต้องมีแถบ Extra V เพื่อกระชับเอวให้ดูคอดขึ้นด้วยนะคะ กดเลยเดี๋ยวหมด